เป็นพี่เลี้ยงให้แก่ต้นไม้ที่เราปลูกไปแล้ว เห็นไหมครับ พื้นที่ตรงนี้เราจะทำการปลูกกล้วยนะครับ ต้นไม้ป่าเราปลูกไปแล้ว เราก็เอากล้วยมาลงปลูก เพื่อที่จะเป็น พืชพี่เลี้ยงของต้นไม้ป่านะครับ มาเริ่มงานได้เลย
ที่ตกหลุมเลย ถอยวิ่ง
ไป
อันนี้
ลุย ลุย โอ้ปลา มีปลาด้วยกัน
ปลาเหรอ
นี่หนูมาอยู่ตรงนี้ หนูมายืนให้กำลังใจตรงนี้
มีเด็กๆมาให้กำลังใจด้วยวันนี้
เยี่ยม
<laughs>
เยี่ยม
ไม่ยืนตรงนี้ตรงนี้ ใครช่วยนะ พี่โออะ
อ่า
พี่โอไหน
เติมพลังก่อน รอน้ำไหม
กินน้ำเติมพลังก่อนนะ
อยู่อีกแล้วอ่ะ
อันนี้เร็ว
ไม่ใช่ไม่
อันนี้มา
อะไร
อ้าว
เสียงอะไร
เสียงอีการ้อง
เสียงการ้อง
นู่นอีการ้อง
การ้อง
ได้ยินไหมล่ะ
ลูกแตงโมอ่ะ ลูกแตงโมนี่นะ
อยู่ไหน
ไปไหนอ่ะ เอากล้วยเล็กน้อยใช่ไหม
ใช่กล้วยเล็กก็ปลูก
เอาไปปลูกเหรอ
ครับ
ปลูกตรงไหนอ่ะ
ปลูกตรงนี้แหละ
ปลูกตรงนี้ ลงไปไข่ช่วย นี่มาช่วยไปแล้วด้วย นี่มาผิดต้นเนี่ย
คนปลูกมาแล้ว มา
ชอบเป็นแล้วสิ
<laughs>
เอามาเมืองหมองปลูกเด้อวันที่
สิมาปลูกมื้อนี้เลยเจ๊แล้วเนี่ย สิปลูกมื้อนี้เลยเจ๊ ปลูกมื้อนี้เลยเจ๊
บ่
เจ๊
พี่มุ้งว่า เราไปแล้วเขาไปเบิ่งขนาด
มามามา
บ่อยู่นานี่เนาะ
ยางมาเจ๊
ไปหยังขี่รถซาเล้ง
เมดกล้วยกินแล้ว เลยสิปลูกไหม
ฟังคุณต้นไม้มันใหญ่หมดแล้ว
ให้ผู้เคยปลูกปลูกสะดอกเนี่ยสวนมานำ
นอซ้ำนี่โอเคบ่
โอ้ยซ้ำนี่เราปลูกอะ
เห็นบ่
เราปลูกง่ายเด้นอคานี่ได้เห็นดี
ตัดหมู่นี่ออกได้เลยเด้อ ใบมันก็วางลงเป็นปุ๋ยเป็นหยังใส่นี่แหละ
ปลูกใส่บ่ดิ
นี่เด้อมองพื้นที่ว่างนี่ซับไปเลย